เพื่อนๆชอบถามตีนะครับว่าเหรียญพญาครุฑในร้านตีนะครับเริ่มต้นนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับของรัชกาลที่เก้าในพศไหนบ้างนะครับก็คือจะมีเหรียญนะครับห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทนะครับ ปีนะครับ สองห้าหนึ่งห้านะครับปีสองห้าหนึ่งห้านี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหายากมากๆเลยนะครับแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญนี้ห้าสิบบาทครับเพื่อนๆแล้วก็เหรียญห้าบาทนะครับห้าบาทสองห้าสองศูนย์นะครับสามสิบบาทครับแล้วก็เหรียญห้าบาทนะครับ สองห้าสองสองนะครับสองห้าสองสองนะครับเพื่อนๆนี่ก็สามสิบบาทครับแล้วก็ที่หายากที่สุดก็คือเหรียญห้าบาทนะครับที่มีห้าไทยกับห้าอาราบิกนั่นเองนะครับก็จะเป็นเหรียญห้าบาทนะครับสองห้าสองห้าครับราคาร้อยเดียวครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อทั้งหมดนี้เลยนะครับซื้อทั้งหมดนี้เลยนะครับ